สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ TH นะครับ หรือสามารถกดลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากไม่ต้องการกรอกข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Google Gmail ได้โดยตรงเลยนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์บริการของทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับที่ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนเลือกเป็น ด้านล่างเลยนะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สด TikTok นะครับ จากนั้นส่วนบริการนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกเวลาที่ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น 30 นาทีแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะให้เราไปที่ TikTok นะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เรา ไลฟ์สดที่เราต้องการนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์มานะครับ เมื่อทำการคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณผู้ชมที่ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสักขั้นต่ำมันอยู่ที่ 10 นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่สัก 50 คนแล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการกดสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับเราจะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเราจะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับหากเพื่อทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ แล้วต้องการจะดูรายละเอียดพวกนี้ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน QR code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ ไม่เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าตราค่าแนะนำนะครับ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง LINE ID ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝาก ติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดผู้ชมเราขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับ แล้วก็มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ ก็ผู้ชมที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะอยู่เต็มเวลาที่เราได้สั่งไว้นะครับ หากใครสนใจนะครับที่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ